เออ นะรับแล้ว นะที่เป็นบุญเป็นกุศลที่จะมอบถวายเป็นสาธารณประโยชน์ถวายแด่พระนาบางสุกุลนะครับซึ่งเรา
เตสังวุปัสสโมสุโข อุปชิตวานิรุชันติเตสังวุป
แปดท่านนะครับคุณแม่บุญมีนะบุญวิเศษนะคุณแม่ไขลอยนอกคุณแม่กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะสี่รูปพิจารณาผ้าบังสุกุล นะให้ดีที่สุด ซึ่งการดูแลนะมีทุกอย่างที่หน่วยอื่นไม่มีเรามีทุกทุนแล้วก็มีการศึกษาเรียนรู้นี่เรามีครับขณะนี้ท่านผู้บัญชาการท่านได้เดินทางนำมา ได้มอบเงินสวัสดิการช่วยเหลือ ขออนุญาต ดังต่อไปนี้เอาพรสุขจตุพรหม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองขอกราบนิมนต์ขอรับ
คาราอุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิโรชันติ
ครับขอขอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด กรุณาทอดผ้า พระประเสริฐประสัทโถเจ้าอาวาสวัดป่าดงยางเครือเป็นองค์
อุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสัง
ณ วัดบ้านดอนชัย อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด กับผมพันตรีวิสิทธิศักดิ์ภูกิ่งเพชรอนุ นะเป็นบุตรของนายอุเทนเวียงนนท์และนางหนูไกลนะบุญวิเศษเวียงนนท์ สองพลทหารพิชวัฒน์เวียงนนท์ ทหาร พลทหารพิชวัฒน์เวียงนนท์แบบฝึก และได้รับการผ่อนผันเป็นสามารถรักษาให้หายได้ภายในหกเดือน จึง ไม่ขัดต่อระเบียบของการรับราชการทหารกองประจำการ ปัจจุบันแห่งนี้ ทางนี้ทหารทุกนายจะต้องปฏิบัติตามระเบียบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระครูปัญญาสุทธิ จัดเป็นการประกอบพิธีประชุมเพลิงครับ
เบล ไปคดีถูกลูกนะลูก เกิดพบใดชาติใดกัน เกิดพ่อพ่อใดชาติใดกันไม่เกิดเป็นลูกพ่อผู้ใดเห็นลูกบักลาผู้ใดบางข้อมันได้ครอบครัวมันชิบหายเดือดร้อนนะลูกเด้อ ลูกรอครับเกิดชาติใดก็ได้เป็นลูกพ่ออีก
ออกจากห้องแล้วมานี่เลย